สวัสดีครับท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังทุกท่านครับก็กลับมาพบกับผมนะครับบนช่อง YouTube ครับช่อง FaithThaiStory ช่วงนี้เป็นช่วงแอดมินพาเที่ยว วันนี้ผมจะพาทุกท่านเนี่ยเดินทางไปที่วัดถ้ำพระโพธิสัตว์อำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรีครับ ที่วัดแห่งนี้มีความ โดดเด่นนะครับก็คือว่าจะมีถ้ำ พระโพธิสัตว์ ซึ่งภายในถ้ำนั้น จะมีการสลักภาพไว้บนผนังถ้ำ ซึ่งเป็นภาพโบราณนะครับ ก็มีอายุเนี่ยสันนิษฐานว่าอยู่ในช่วงทวารวดีก็คือมีอายุกว่าพันปีนั่นเอง ซึ่งภายในถ้ำนั้นก็เป็นถ้ำที่ค่อนข้างที่จะอากาศถ่ายเทดีครับ ส่วนบริเวณหน้าปากถ้ำนะครับก็จะมีแสงสว่างลงไปถึงอยู่ซึ่งก็เป็นจุดบริเวณที่มีภาพสลักนูนต่ำภาพโบราณ ส่วนถ้าเกิดเข้าไปลึกๆนะครับก็จะไม่มีแสงสว่างแล้วแต่ทางวัดได้ติดไฟเป็นหลอดฟลูออเรสเซนต์สามารถที่จะเปิดคัทเอาท์เนี่ยให้มีแสงสว่างเดินทางเข้าไปได้ ก็ไม่ลึกเท่าไหร่นะครับสามารถไปได้ทั้งทางซ้ายและทางขวา ส่วนอีกถ้ำหนึ่งเนี่ยที่ผมเดินทางไปก็คือว่าหลังจากที่ขึ้นไปบนถ้ำพระโพธิสัตว์แล้วเมื่อลงมาเนี่ยจะเจอกับถ้ำธรรมทัศน์ ถ้ำแห่งนี้เนี่ยผมคิดว่าเป็นถ้ำธรรมดานะตอนแรก พอเข้าไปถึงปุ๊บเนี่ย ทางลงเนี่ยก็เป็นทางเล็กๆแต่พอเข้าไปปุ๊บเนี่ยนะครับ ก็มีขนาดถ้ำที่กว้างใหญ่อย่างมากแล้วก็ลึกด้วยครับ บรรยากาศภายในถ้ำเนี่ยก็มืดแต่ก็มีแสงสว่างเนี่ยเป็นระยะระยะเนื่องจากว่าทางวัดได้ติดหลอดไฟฟลูออเรสเซนต์ไว้ให้นะครับสามารถเปิดไฟแล้วเดินเข้าไปได้ผมเดินเข้าไปเนี่ย ลึกหลายร้อยเมตรเลยทีเดียว ผมเดินไปจนสุดทางที่มีแสงไฟครับแต่ทีนี้มันจะมีเส้นทางเข้าไปได้อีกแต่มืดเหลือเกินเพราะว่าทางวัดไม่ได้ติดไฟไว้ให้ ก็ดูน่ากลัวพอสมควรนะครับผมจะเดินทางเนี่ยพอเข้าไปปุ๊บเนี่ย จะเดินกลับอยู่หลายครั้งเลยทีเดียวนะครับเพราะว่ามันหลอนๆชอบกลนะไปกับทีมเพื่อนเนี่ยไปอีกแค่คนเดียวเท่านั้นเอง ก็ครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่ผมเดินทางไปแล้วผมจะเดินทางไปอีกครั้งหนึ่งก็เร็วๆนี้นะครับสำหรับวันนี้ก็เลยนำคลิปเนี่ยมาให้ชมกันก่อนนะครับถือว่าเป็นภาคแรกแล้วกันนะครับเดี๋ยวไปชมบรรยากาศพร้อมกันเลยครับ
ครับตอนนี้ผมอยู่ที่วัดถ้ำพระโพธิสัตว์นะฮะจังหวัด สระบุรีนะฮะ จุดเด่นที่นี่ครับก็คือเนี่ยจะเป็นภาพสลักนะครับ นูนต่ำนะฮะ ซึ่งสันนิษฐานว่ามีอายุเนี่ยเป็นพันปีเลยนะครับ อยู่ภายในถ้ำนะครับเป็น ความเก่าแก่นะครับที่น่าสนใจอย่างมาก ก็เลยเดินทางมานะครับแล้วก็บรรยากาศเนี่ยดูนะครับตรงนี้ เป็นขุนเขาครับ วัดตั้งอยู่ท่ามกลางขุนเขาเลย บรรยากาศดีจริงๆ อ๋อมีน้ำตกด้วยครับตรงนู้น บรรยากาศดีแล้วก็ไม่มีคลื่นโทรศัพท์ครับ มานี่เงียบสนิทเลย
ผมว่าเป็นครู ใช้อยู่ป่าแล้วเป็นลักษณะไหน
เขาปลีกวิเวกไว้ปะ
ปีกวิเวกใช่แล้วคราวนี้
ฝั่งซ้ายนะครับหันหน้าเข้าไปน้ำตกนะฮะก็จะเป็นทางขึ้นสู่ ถ้ำพระโพธิสัตว์นะฮะทางนี้ จะมีลิงเยอะนะครับ นี่นะฮะจะเป็นบันไดทางขึ้น มาฝั่งซ้ายครับ นี่จะเป็นทางขึ้นนะจะมี ราวจับ อ๋อขึ้นสูงเหมือนกันครับ
เดี๋ยวลองได้ยินเลย
โอ้สูงเหมือนกันครับ นะ
ดูหลังดิพี่ลองเอากล้องหันให้ดูหลัง พี่ลองถ่ายดูหลัง
นี้เป็นความชันนะ เดี๋ยวให้ดูย้อนไปด้านหลังครับ ก็สูงอยู่นะ เดินต่อครับ ที่จริงใน วัดถ้ำพระโพธิสัตว์เนี่ย จะมีถ้ำหลายถ้ำนะ จะมีป้ายบอกทางไปหลายๆจุด โอ้เหนื่อยเหมือนกัน ทางนี้ไปถ้ำเลียงผา เดี๋ยวไปถ้ำพระโพธิสัตว์กันครับข้างบนก่อน ถึงแล้วครับ มีระฆังด้านหน้าครับ ขอเชิญตีระฆังระฆังจะดังเมื่อถูกตี แต่คนดีมีศีลธรรมจะไม่หวั่นไหว เมื่อเขาสรรเสริญหรือนินทา เหรอ โอ้ ถ้ำเข้าลำบากเลยทีนี้ ล็อกเหรอ ครับมืดสนิทเลยครับ เข้ามาปุ๊บนะ ก็เปิดประตูแล้วถอดรองเท้าไปข้างนอกนะครับ แล้วก็เปิดคัทเอาท์ซึ่งอยู่ด้านขวามือตรงนี้ นะฮะ ถ้ำออกจะมืดหน่อยนะแต่ก็ มีหลอดฟลูออเรสเซนต์นะที่เปิดไว้ครับ แต่ต้องมาเปิดเองนะครับ ในบริเวณทางเข้าอันนี้นะฮะที่เราเข้ามา เปิดคัทเอาท์ตรงโน้นนะครับแล้วก็ ภายในนี้นะฮะด้านซ้ายมือทางเข้าเลยครับ จะเป็นภาพสลักนะฮะ ที่สันนิษฐานว่ามีอายุกว่า 1,600 ปีครับ ครับพอดีใช้ GoPro ถ่ายวิดีโอถ่ายคลิปนะ จะมองไม่ค่อยเห็นนะครับว่าซูมไม่ได้ เดี๋ยวผมจะติดรูปไว้ให้ที่ท้ายคลิปแล้วกันนะครับ ก็จะมีจุดตรงนี้นะ
ใครมันบอกว่าขึ้นเขามานิดเดียว จะจำไว้เลย
<laughs> ไม่ได้เตรียมรองเท้ามานะฮะ
แล้วแม่งเสือกถือแผนที่มาด้วยเนี่ย
อ่ะคุณบอลถ่ายวีดีโอฉันมั่งเอาแบบคุณมั่ง
ครับสูง
อะไรนะ
เอาแบบคุณมั่ง นี่นารายณ์มันนี่มานะ
ทีนี้เราอยู่ในถ้ำพระโพธิสัตว์นะเพื่อมาชมศิลปะนะครับสลักนูนต่ำนะบริเวณตรงนี้นะครับที่ สันนิษฐานว่ามีอายุกว่าพันปีนะครับมาฟังทัศนะของ คุณอรรถพงศ์บุญสร้างนะ นักประวัติศาสตร์หลังเที่ยงคืน <laughs> เพจครับเพจ
ของผมมีพลังตอนหลังเที่ยงคืนตอนกลางวันผมจะหมดแรง
ครับ
นะฮะก็เมื่อกี้ตอนที่ผมแยกลงไปนะครับผมก็ไปดูที่น้ำตกแล้วก็จะไปดูที่ต้นของน้ำตกนะครับเดิมที่เนี่ยเขาชื่อว่าเขาถ้ำน้ำพุนะครับ ซึ่งเราได้พบจารึกโบราณเหมือนกันนะครับ แต่เป็นจารึกของรัชกาลที่5นะครับ เป็นพระราชประมาภิไธยของสมเด็จท่านนะครับ ก็ไม่ได้นึกว่า ถ้ำโพธิสัตว์ที่เขาว่าขึ้นมันนิดเดียวเนี่ย มันนิดเดียวแบบนี้ <laughs> นะครับ ก็โอเคครับ สบายๆครับนะฮะ พอดีไม่ได้เตรียมตัวกินน้ำก่อนนะครับ ก็ประติมากรรมนูนต่ำนะครับ ก็เป็นอิทธิพลแบบตาตอนปลายนะครับ นะฮะ ก็ทวารวดีตอนต้นนะครับ ตอนนี้กำลังนั่งพิจารณาอยู่ว่าจะเป็นพระนารายณ์ดี หรือจะเป็นพระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวรดีนะครับ โปรดติดตามตอนต่อไปดีกว่าหายใจก่อน
ครับ นี่เป็นภาพบรรยากาศภายในถ้ำนะครับ ก็ จะมีช่องลึกช่องอะไรเข้าไปอยู่นะครับ แต่พอดีว่า ในถ้ำเนี่ยไม่ให้ใส่รองเท้านะ ผมก็เดินลุยไปไม่ได้นะ เท้าเปื้อนแน่ๆเลย เดินทะลุมาด้านซ้ายครับ มาฝั่งซ้ายก่อนครับ นี่ผมก็เลยถอดรองเท้าเดินเท้าเปล่าเข้ามาเลยนะ อันนี้เหมือนเป็น จารึก น่าจะเป็นช่วงหลังนะ
ไม่ได้ไม่ถ้าตีลูกต้องแตกตีไม่แตกอ่ะจะเนียนอ่ะ
แต่แม้ถ้ามีแบบ จริงแล้วแข็งแรงสบายได้
เอาของที่สูงอยู่ที่ต่ำจุดโน้มถ่วงไงคะมันก็ต้องค่อยลงมา
ที่ดูไอ้เนี่ยไอ้อะไรนะไอ้ ลูกรังอ่ะ ไอ้ที่มันแดงๆลูกรังมันเหล็กทั้งนั้นนะ เราว่าเหล็ก เป็นไปได้เพราะว่าอย่างครูบาอาจารย์สมัยก่อนนะ ท่านก็คงจะมาอยู่ที่เนี่ยมันมีแนวคิดอีกแบบนึงไง ว่าคือ
เป็นลายเลยฮะ ตรงนี้ น่าจะเป็นธาตุโลหะอะไรสักอย่างนะ
ถ้ำมหาสวรรค์ที่จังหวัดพังงา ก็จะเป็นถ้ำหินเหมือนกันแต่ว่าไอ้ตัวถ้ำเนี่ย
นี้จะไปถ้ำธรรมทัศน์นะครับ ตรงนี้ มาอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ไม่มีบันไดฮะ เป็นการลงตามโขดหินครับ ระวังดีๆนะ ฮึบ
ลึกมาก
บรรยากาศสุดยอด ตึ๊บตึ๊บ ตึ๊กตึ๊กตึ๊ก
เราจะรู้ไหมถ้าพี่ปิดไฟอะ
ก็ต้องขึ้นมาปิด ต่อครับ
โอ้ย
โอ้บรรยากาศสุดยอดเลยครับป่าเขาลำเนาไพรฮะ ถ้าเกิดลงมาอีกฝั่งเนี่ยบันไดไม่มีนะต้องระวังดีๆนะโดยเฉพาะพวกที่ต้องถือกล้องอะไรอย่างนี้นะครับ อันตรายนะก็จับราวที่ลงจาก เขาให้ดีครับ สวยงามครับนี่คือบรรยากาศนะครับโดยรอบ ถึงถ้ำนะครับถ้ำธรรมทัศน์นะครับในทางเข้า ถ้ำเยอะมากครับบริเวณนี้นะ โอ้โหถ้ำใหญ่นะ สุดยอดเลยนี่ครับพอมุดเข้ามานะที่ถ้ำธรรมทัศน์นะ เนี่ยครับลงไปลึกเลยครับมีแต่มีบันไดนะ เดี๋ยวผมรอ ทีมงานครับทีมเพื่อนๆครับที่ยังไม่ลงมานะ ไปคนเดียวรู้สึกหลอนๆนะครับ ครับบริเวณทางหน้าปากถ้ำ ธรรมทัศน์ครับก็ประดิษฐาน พระพุทธรูปครับนี่เป็นปางประธานพรนะครับ ถ้ำก็เข้าทางนี้ครับถ้ำ เข้ามาในถ้ำธรรมทัศน์นะฮะ เดี๋ยวโอ้โหอันตรายนะตรงนี้นะ ดีๆนะครับดีๆนะเวลาจะลงไป
โอ้โหพี่ลงได้เหรอ
ลงได้นี่ไงมีบันได ก็ลงมาเนี่ยเป็นปล่อง
พี่สังเกตซ้ายมือ
เล็กๆฮะ
เขาเขียนว่าศิวลึง ศิวลึง
สีวลึงเขาเขียน ตรงนี้นะครับก็เราลงมาจากทางนี้นะมืดๆเนี่ยเป็นรูลงมา ก็ลื่นนะระวังนะครับก็ค่อยๆเดินลงมา ก็เข้ามาเนี่ยเป็นห้องโถงเลยครับ แต่ก็มี หลอดไฟทางวัดติดไว้ให้ครับ ที่จริงแล้วมีบันไดไม้ตรงนี้นะแต่ผุพังแล้วนะครับ ดูลึกลับมากเลยฮะ แบบทะลุไปแบบ ลึกมากเลยอ่ะ เข้ามาภายในถ้ำธรรมทัศน์นี่ลึกมากนะ ดูสิครับเนี่ย ผมไต่ขึ้นมาเนี่ย ไปเรื่อยๆเลยอ่ะ มาคนเดียวไม่แนะนำครับเดี๋ยวคุณจะหลอนนะ เป็นบรรยากาศที่สุดยอดจริงๆนะ ถ้าเกิดไม่ได้เข้ามาในถ้ำธรรมทัศน์ก็เสียดายเหมือนกันนะครับ คือต้องมาดูบรรยากาศเอง เพราะว่าเวลาใช้กล้องถ่ายเนี่ยมันจะอาจจะมืดๆสักหน่อยหนึ่งนะครับแต่ไม่ต้องกังวลเพราะว่ามีแสงไฟในการเดินทางขึ้นมา ตรงนี้ก็ตันแล้วนะ สุดแล้ว เป็นถ้ำธรรมชาติที่ดูลึกลับนะ พอผมสังเกตลงไปด้านล่างนะ ผมเห็นช่องเนี่ยลงไปได้อีกนะครับผมก็เลยไต่ลงมาแต่ระวังดีนะเนี่ย เพราะว่ามันลื่นนะมันมีน้ำด้วย นี่ครับลงมา ระวังดีนะโดยเฉพาะคนที่ถือกล้องนะครับ เข้ามาได้เรื่อยๆเลยครับเนี่ย โอ้ถ้ำกว้างมากๆครับเข้ามาลึกมาก โอ้โห มาคนเดียวนี่ ไม่รู้ทะลุไปถึงไหนเนี่ย โอ้ถ้ำแห่งนี้ไม่ธรรมดาจริงๆไม่ธรรมดาจริงๆครับ สุดแล้ว โอ้โหกว้างใหญ่ยาวมาก โอ้โห ฮะ โอ้ลึกมากจริงๆครับ หลายร้อยเมตรแล้วนะเดินมาเนี่ย ใครชอบความ ลึกลับนะ แล้วก็ธรรมชาติของถ้ำเนี่ยแนะนำเลย มาเป็นกลุ่มหลายๆคนแล้วกันนะ เดินกลับแล้วครับสุดยอดอลังการครับที่วัดถ้ำพระโพธิสัตว์ นะแต่นี่คือถ้ำธรรมทัศน์ แนะนำอย่ามาคนเดียวครับ นะเพราะว่า เข้ามาเนี่ยผมไม่คิดว่าจะลึกขนาดนี้และกว้างใหญ่ขนาดนี้นะครับ เดินไปเนี่ย ผมว่าเป็นกิโลเมตรนะ เป็นกิโลนะ ลึกจริงๆผมจะกลับมาใหม่นะพร้อมไฟฉาย อันนี้ไม่ได้เอามานะครับ ไม่คิดว่าจะลึกขนาดนี้ตอนแรกกะจะมาดูแค่ ถ้ำพระโพธิสัตว์เพื่อดู สลักนุนต่ำนะยุคทวารวดี แต่ก็เลยลองเดินมาที่ถ้ำอื่นๆดูเนี่ยโอ้โหอันซีนจริงๆ สุดยอดมากอ่ะ กว้างจริงๆอ่ะเดินไปเดินไปเนี่ยกลัวทะลุมิติมากเลย ดูเร้นลับมากอ่ะ บางทีก็กลัวๆจะถอยกลับดีหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่ใจมันก็เอาไหนๆก็มาแล้วมาไม่สุดสักทีอ่ะ จนสุดสาย เส้นทางตรงที่มีแสงไฟอ่ะจนสุดตรงนั้นอ่ะแต่ก็สามารถไปต่อได้อีกประมาณ200 เมตรนะครับแต่เราไม่มีไฟแล้วนะก็เลยเดินกลับมา โอเคครับยังไงเดี๋ยวผมเก็บอุปกรณ์ก่อนเพราะว่า ลงไปตรงนี้จะอันตรายนะครับเพราะว่า มันจะไต่ลง เหมือนทางลงสูงพอสมควร นะครับเดี๋ยวเก็บอุปกรณ์แล้วก็ พบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะครับแนะนำเลยครับวัด ถ้ำพระโพธิสัตว์จังหวัดสระบุรีอำเภอแก่งคอยนะ ใครชอบความลึกลับเร้นลับของถ้ำเนี่ยเดินทางมารับรองไม่ผิดหวัง